สวัสดี เอฟ ซี ช่อง Lungnoi ทุกท่านครับ วันนี้ลุงจะมาสอนวิธีเข้าไลน์กลุ่มเดินทางของโครงการ ที ซี Thailand จะสอนครบทุกขั้นตอนเลยนะ ไม่ว่าขั้นตอนการประกาศเรียกเข้ากลุ่มเดินทางของเจ้าหน้าที่ ดูยังไงว่าเราจะได้บินวันไหน ดูยังไงว่าเราจะสแกน คิว อาร์ Code ได้ถึงเมื่อไหร่ สอนวิธีการแคปหน้าจอ แคปยังไงให้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ขอเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้นะครับ และเมื่อคุณขอเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้เรียบร้อยแล้ว คุณจะกรอกข้อมูลเพื่อขอเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้อย่างไรนะครับ และสุดท้ายหากคุณทำผิดนะครับ จะมีวิธีการยกเลิกคำขอเข้ากลุ่ม ไลน์ เพื่อที่จะได้ขอเข้าใหม่ได้อย่างไรนะครับ เรียกว่าครบแน่นอนนะครับ ดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้นะครับ ไม่ถูกตัดสิทธิ์ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ โอเค เรามาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเป็นวิธีการ ดูโพสต์ที่เจ้าหน้าที่ประกาศนะครับอ้อบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากลุ่มไลน์เดินทางนี้สำหรับผู้ที่สมัครงานอิสราเอลในแต่ละรุ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วอย่างรุ่นล่าสุดเป็นรุ่นที่สิบแปดนะครับ คนกลุ่มนี้จะผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการตรวจโรค แล้วก็ ดำเนินการนะครับ จับคู่ระหว่างนายจ้างกับ ผู้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จนได้ถึงวันบินว่างั้นเถอะ เขาถึงจะประกาศคิวบินนี้ออกมานะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ดูเป็นความรู้ไว้ก่อนนะ คุณก็จะต้องทำประมาณนี้แหละ และถ้าคุณทำพลาดเขาก็จะตัดสิทธิ์คุณได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะบอกว่าเขาจะตัดสิทธิ์ได้อย่างไรนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจแล้วอ่ะมาดูต่อแล้วกัน เวลาเจ้าหน้าที่จะเรียกเข้ากลุ่มเดินทางนะครับ เขาจะบอกว่าจะเป็นวันไหนที่จะได้บินนะครับ อย่างอันนี้เข้ากลุ่มเดินทางวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายความว่าคุณจะได้บินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่คุณจะต้องดูก็คือเวลาเขาเรียกเข้ากลุ่มนะครับ เขาจะมีเงื่อนไขว่าจะต้องเข้ากลุ่มภายในวันไหนนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เขาให้เข้ากลุ่มภายในวันที่ เก้า กันยายนนะครับ หมายความว่าตั้งแต่วันที่เขาประกาศนะครับ จนถึงวันที่ เก้า กันยายนเนี่ย คุณเข้ากลุ่มได้เลยนะครับอ๋อต้องดูเวลาด้วยนะ เขาบอกว่าก่อนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาสแกนเข้ากลุ่มตอน สองทุ่ม คุณอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ เพราะว่าเขาบอกว่า เพราะเขาบอกว่าหากไม่ดำเนินการถือว่าไม่ประสงค์เดินทางและยินยอมสละสิทธิ์นั่นเองนะครับ ยินยอมสละสิทธิ์ก็ถูกตัดสิทธิ์นั่นแหละครับนะครับ ประเด็นอื่นลุงไม่อ่านนะ วันนี้จะคุยแต่เรื่องการเข้ากลุ่มไลน์อย่างเดียวนะครับ ต่อมาที่คุณจะต้องดูนะครับเขาจะประกาศหมายเลขของคนที่ได้รับคิวนะครับมันจะเป็นหมายเลขหกหลักนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่คุณดูรายชื่อคุณมีหมายเลขคุณเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะต้องสแกน คิว อาร์ Code นะครับตามรูปนี้เข้ากลุ่มนะครับแต่หลายครั้งที่หลายท่านสแกนไปแล้วติด Error นะครับไม่สามารถเข้ากลุ่มไลน์ได้นะครับเดี๋ยวลุงจะมาบอกว่าคุณจะทำอย่างไรนะครับวิธีการนะครับก็คือคุณแคปหน้าจอปกติเลยอ่ะเดี๋ยวลุงแคปให้ดูนะครับแคปประมาณนี้แหละ จากนั้นนะครับให้คุณนะครับย่อนะครับ ให้มันเข้าไปใกล้ คิว อาร์ Code ให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวลุงจะบอกว่าทำไมมันต้องทำแบบนี้นะ นี่ครับจนได้แบบนี้แล้วคุณก็กดเซฟไปแล้วแต่เครื่องคุณนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีการแคปหน้าจอแล้วคุณจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้โดยที่มันไม่เกิด Error นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณไปที่ไลน์ของคุณแล้วก็ไปที่เมนูสแกนนะครับมันก็จะขึ้นรอสแกนประมาณนี้นะลุงไม่สอนแล้วนะคิดว่าทุกคนคงทำเป็นนะครับหน้านี้นะครับหลายท่านนะบอกว่าเอาแล้วผมจะสแกนยังไงในเมื่อมันอยู่ในเครื่องนะครับ อ่ะลุงสอนละกันเผื่อคนไม่เป็นเนาะ มันจะมีตรงมุมขวานะครับ แต่ก็แล้วแต่รุ่นอีกนะ ตรงมุมขวาด้านล่างนะครับมันจะเป็น อ่าเป็นรูปแบบรูปภาพนะครับ ให้คุณกดเข้าไปได้เลยนะ ถ้ากดมามันก็จะเข้าเมนูของรูปภาพทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลุงสาธิตนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตัวที่เราไม่ได้แคปไว้นะครับอ่าลุงกดตัวนี้นะ นี่เห็นไหมมันจะสแกนไม่ได้มันจะบอกว่าไม่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เนื่องจากข้อผิดพลาดไม่ทราบสาเหตุจริงๆทราบสาเหตุครับคือรูป คิว อาร์ Code มันเล็กเกินไปนั่นเองนะครับมันเลยสแกนไม่ได้ เมื่อกี้ลุงสอนแล้วใช่ไหมว่าแคป คิว อาร์ Code นะครับให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลุงมาสแกน คิว อาร์ Code ของจริงให้นะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับมันจะเข้าได้เห็นไหมครับอันนี้คือกลุ่มไลน์ของวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ วิธีการนะครับก็คือเริ่มจากกดเข้าร่วมโปรไฟล์ใหม่สีเขียวๆด้านล่าง นะครับตรงนี้ช้าหน่อยนะเพื่อจะได้สอนคนที่ไม่เข้าใจนะครับกดตรงนี้นะครับสีเขียวๆตรงนี้นะ คนที่เร็วแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามานะครับ ระบบมันจะถามว่ารหัสชื่อนามสกุลคุณจะต้องใส่เลขลำดับคิวของคุณนะครับ จำนวนหกหลักที่คุณรู้อยู่นะครับ เลขคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคุณใส่เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นมันให้ใส่ชื่อกับนามสกุลนะครับ สมมุติว่าลุงชื่อสมปองนะครับนี่ แล้วก็นามสกุลใจดี นะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับคุณหมายเลขอะไรนะครับชื่ออะไรนะครับอ๋อวรรคนิดหนึ่งนะ คือเจ้าหน้าที่บางคนก็ใจดีบางคนก็ใจไม่ดีนะครับ ให้คุณใส่หมายเลขหกหลักนะครับ ขยายขยาย <laughs> เพื่อความชัดเจนนะครับคุณใส่หมายเลขหกหลักนะครับตามด้วยชื่อวรรคแล้วก็ตามด้วยนามสกุลใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่อะไรมากมายกว่านี้นะครับ นี่คือครั้งที่หนึ่งตามที่ระบบมันถามว่ารหัสกับชื่อนามสกุลคืออะไรนะครับจากนั้นนะครับมุมขวาบนนะครับเห็นไหมมุมขวาบนนะครับ มีคำว่าอะไรอยู่ มีคำว่าต่อไปนะตรงนี้ครับ คุณต้องกดตรงนี้นะครับมุมขวาบนนะครับ อ่ากดไปเลยครับ รูปแล้วแต่คุณเลยนะครับว่าคุณจะใช้รูปหน้าตัวเองก็ได้แต่ลุงแนะนำว่ารูปหน้าตัวเองเถอะนะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับมันกลุ่มไลน์ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้วส่วนตรงนี้นะครับมันจะขึ้นอะไรก็ตามหรือไม่ขึ้นก็ตามหรือว่าขึ้นชื่อเล่นก็ตาม คุณลบออกให้หมดนะครับลบออกให้หมด แล้วคุณพิมพ์ว่าหนึ่งอ่ะ แล้วคุณพิมพ์หมายเลขหกหลักของคุณนะครับ ตามด้วยชื่ออ่าชื่ออะไรนะ สมปองเนาะ ตามด้วยนามสกุลใจดี เนี่ยเห็นไหมพิมพ์เหมือนกันทั้งครั้งที่หนึ่ง กับครั้งที่สองนี่คือครั้งที่สองนะครับ แต่บางคนจะเจอปัญหาแบบนี้ครับสมมติว่าคุณนามสกุลใจดีที่สุดในโลกนะครับนามสกุลคุณยาวมากอันนี้ลุงสาธิตนะเห็นไหมคุณกดไปต่อไม่ได้ละ นะครับคุณกดไปต่อยังไงก็ไม่ได้นะครับ คุณกดไม่ได้นะครับพิมพ์ได้แค่ไหนแค่นั้น เข้าใจไหม ไม่ต้องไปลบหมายเลขนะบางคนหุ้ยนามสกุลผมไม่ครบอะเอาหมายเลขออกนะครับเพื่อจะพิมพ์ต่อ แบบนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย แบบนี้ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มคือต้องพิมพ์หมายเลขหกหลัก ตามด้วยชื่อ ตามด้วยนามสกุลแล้วก็ถ้าใครนามสกุลยาวชื่อยาวพิมพ์ได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับ เมื่อคุณพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับคุณต้องไปมุมขวาบน มันจะมีคำว่าส่งอยู่ นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม มีคำว่าส่งอยู่ ซึ่ง ลุงไม่กดนะ เพราะถ้าลุงกด เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ว่าลุงอีกนะครับ ลุงยิ่งโดนว่าเยอะๆอยู่ด้วยนะครับ มันเป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่ด้วยแหละนะครับ เพราะลุงไม่ได้เป็นผู้ที่เป็นผู้สมัครที่ได้รับหมายเลขนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำเตือนนะสำหรับคนที่ไปเข้าเพจ ที ซี Thailand แล้วไปมั่วส่งนะครับ อย่ามั่วนะครับ บางคนรู้ดีอีกไปรู้ชื่อเพื่อนนะครับ อยากไปกับเพื่อนด้วยนะครับ เอาหมายเลขเพื่อนมาใส่ เอาชื่อกับนามสกุลเพื่อนมาใส่นะครับ สุดท้ายแล้ววุ่นวายไปหมดนะครับ เพราะเจ้าหน้าที่เขาให้เข้าได้แค่คนเดียวนะครับ เขาก็ไปดิดออกอยู่ดีนะครับ ก็ฝากทุกคนระมัดระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลุงมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อใครดูคลิปลุงแล้วลืมเนาะ เวลาคุณดูประกาศนะ มันจะมี คิว อาร์ Code แล้วก็ตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่ให้กรอก สังเกตไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกเหมือนที่ลุงบอกเมื่อกี้แหละ พิมพ์หมายเลขหกหลักของคุณตามด้วยชื่อตามด้วยนามสกุลนะครับ แล้วก็ถ้าครั้งที่สองมันขึ้นชื่อเล่นนะครับ ก็ต้องลบออกนะครับ แล้วก็พิมพ์หมายเลขหกหลักตามด้วยชื่อ ตามด้วยนามสกุลให้เหมือนกันทั้งสองครั้งนะครับ ทีนี้ถ้าใครนะครับไปเผลอกดชื่อเล่น ไปเผลอลบหมายเลขคิวของคุณนะครับ คุณรู้ตัวว่าคุณทำผิด คุณไม่ได้รับอนุมัติเข้ากลุ่มแน่ๆ จะทำอย่างไรนะครับ มีสองวิธีครับ วิธีแรกคือคุณรอคอยให้เจ้าหน้าที่กดไม่อนุมัติ เมื่อเจ้าหน้าที่กดไม่อนุมัติ คุณก็สามารถขอเข้ากลุ่มใหม่ได้ ทีนี้คุณก็ทำให้ถูกต้องแล้วกันนะครับ แต่บางคนกังวลหนักมากนะครับ เพราะว่าถ้ากลัวว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตัดสิทธิ์ไปซะก่อนนะครับ ลุงก็มีวิธีการยกเลิกได้นะ เดี๋ยวลุงจะสอนวิธีการยกเลิกคำขอเข้ากลุ่มไลน์ให้นะครับ ว่าเราจะทำยังไง วิธีการนะครับ ให้คุณไปที่กลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ กลุ่มไหนก็ได้ จะเป็นกลุ่มลุงก็ได้ หรือว่ากลุ่มที่คุณอยู่ของคนอื่นก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลย แต่ต้องเป็นกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะ มันมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่ง ซึ่งลุงก็ไม่รู้จะสอนยังไง เพราะว่าถ้าลุงเปิดอ่ะ มันก็จะเปิด ไลน์ ส่วนตัวลุงเนาะ เอาเป็นว่าถ้าคุณติดปัญหาตรงนี้นะครับ คุณไม่มีกลุ่ม ไลน์ Open Chat คุณก็ขอเข้ากลุ่ม ไลน์ ลุงมาแล้วกันนะครับ นี่ครับ คุณก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้ากลุ่มมาได้นะครับ แล้วก็พิมพ์นิดนึงนะ เพราะว่าระบบมันจะถามว่าสนใจไปทำงานประเทศอะไร คุณก็พิมพ์คำว่าอิสราเอลมานะครับ ลุงก็จะอนุมัติเข้ากลุ่มให้นะ โอเค งั้นเราไปต่อนะ เมื่อคุณเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณมาที่สามขีดนะครับ ขวามือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สามขีดตรงนี้นะครับ คุณกดให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อคุณกดเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าหน้าหลักอยู่นะครับ หน้าหลักอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับ คุณเห็นแล้วนะครับ คุณกดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามามันจะเข้าหน้าหลักของ Open Chat นะครับ จะเห็นว่ามีมี Open Open Chat อยู่ขวามือเอ้ยอยู่ซ้ายมือบนนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณมาที่คำว่าแชทของคุณนะครับ แชทของคุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ นี่ อยู่มุมขวาล่างนะ แชทของคุณตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปไหน <laughs> ไปแชทของคุณก่อนนะครับ กดแชทของคุณเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเป็นเข้าร่วมกับรออนุมัตินะ มีอยู่สองอันนะครับ ให้คุณนะครับกด เดี๋ยว มือเร็วไปหน่อย แม่ตาลุกเลยนะครับ สว่างเลยนะครับ ให้คุณกดที่รออนุมัตินะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม เมื่อคุณกดรออนุมัติน่ะ อ่า มันจะขึ้นนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้แหละเนาะลุงก็ไม่น่าลบไปเลยเนาะ ตกใจกับรูปน้องเมื่อกี้นะครับ คุณกดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำขออยู่ แต่อันนี้ลุงไม่ได้ขอนะครับ มันก็เลยไม่มี เพราะฉะนั้นคุณต้องดูนะว่ามีคำขออยู่แล้วคุณไปกดยกเลิกได้ เมื่อคุณยกเลิกเสร็จ คุณก็สแกน คิว อาร์ Code เพื่อขอเข้ากลุ่มไลน์ได้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะ ลุงสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ยาวนานมาก ใครที่ทำเป็นแล้วก็ไม่ต้องดูหรอก แต่ว่าใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับ จะดูเพื่อทบทวนนะครับ ให้ถูกต้องเพื่อเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ย้ำนะครับว่าฝ่ายของอิสราเอลฝ่าย ที ไอ ซี เนี่ย ทุกอย่างถ้าเขาประกาศไปแล้ว แล้วคุณไม่ทำตามนะครับ เขามีสิทธิ์ตัดสิทธิ์คุณได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ การที่เราศึกษาหาข้อมูลไว้ก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันนะครับ ที่จะไม่โดนตัดสิทธิ์และจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลกันต่อไปนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ